พวกคุณอาจจะเป็นคนไม่มีมารยาท ไม่มีกาลเทศะไม่มีรสนิยมคนเราไม่มีพวกนี้ได้ค่ะแต่เราต้องมีสำนึกสามัญสำนึกและจรรยาวิชาชีพ
อืม อืม
จรรยาบรรณเนี่ยคือพวกบรรณะทำสื่อ จรรยาในวิชาชีพต้องมีค่ะถ้าคุณไม่เคารพตัวเองเนี่ยได้ คุณรังแกตัวเองได้คุณไม่เมตตาตัวเองได้แต่คุณจะต้องเคารพในวิชาชีพของเราด้วยค่ะเพราะวิชาชีพมันเป็นของเราทุกคน ถูกไหมคะคือทำแบบนี้มันน่าอายอ่ะ
อ่า
มันน่าอายอย่าทำเลยถ้าคุณจะด่าคุณอนุทินคุณด่าไปเลย
คือ ช็อตภาพเมื่อวานอีเวนต์เมื่อวานมีภาพสวยๆในแง่ของความเป็นข่าว
อนุทินกอดสุภจีอย่างเงี้ย
อะไรต่างเยอะแยะมากอย่างช็อตนั้นนะช็อต
ช็อตกอดนี่คือช็อตที่ดีที่สุด
พี่หนูช็อต พี่แต้มอย่างเงี้ยนะ
หนูแต้มกอดกัน
หรือเอาที่เขายืนท่าทำท่าไอ้ยอดมนุษย์เป็น plus เครื่องหมายบวก
ยอดมนุษย์
4-5 คนเนี่ย อันนี้คืออะไร
plus เนี่ย ภัยความมั่นคง